เจมส์ แม้จะล่วงเลยมานาน มีบางอย่างเกิดขึ้นที่นี่ ได้โปรดช่วยกลับมา ยังสถานที่ของเรา ด้วยรักแมรี่
สวัสดีครับ มีใครได้ยินไหม
นายไม่ใช่คนแถวนี้ ใช่ไหม
ผมไปตามหาคนคนหนึ่ง
ทุกคนใน Silent Hill ล้มป่วยกันหมด ไม่เคยได้ยินเรื่องนี้เลยเหรอ
ที่ท่านได้ยินอยู่ไม่ใช่การซ้อม นี่คือประกาศฉุกเฉินของ Silent Hill ทางการประกาศให้ Silent Hill และพื้นที่โดยรอบ เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยต่อสุขภาพ ขอให้ผู้อาศัยอพยพโดยทันที
เจมส์
คงต้องไปช่วยเธอก่อนสายเกินไป
ไปได้
นายทำใช่ไหมจิมมี่ นายปลุกมันขึ้นมา ความมืดมิดที่แกไม่อาจหลีกหนี
เธออยู่ไหนอะ
ใครบอกแล้วว่ามันจะง่าย
ที่คุณทำอยู่ไม่พอจะช่วยเธอได้ คุณไม่รู้หรอกว่าคุณต้องเจอกับนรกขุมไหน
แมรี่ มีแต่คนบอกผมให้ปล่อยวาง แต่ไม่ว่าจะต้องแลกกับอะไร ผมจะไม่มีวันปล่อยมือจากคุณ เมืองห่าผีนรกคืนชีพ ยี่สิบสอง มกราคมนี้ในโรงภาพยนตร์